ศรัทธาที่มองไม่เห็น ความศรัทธานั้นเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เมื่อใดก็ตามที่ท่านศรัทธาต่อบางสิ่งบางอย่าง คนเดียวที่จะรับรู้ได้ว่า ศรัทธานั้นสัมผัสได้คือตัวท่าน เมื่อใดก็ตามที่ท่านสวดมนต์ และนึกถึงครูบาอาจารย์ เขาว่ากันว่า จิตสามารถเดินทางได้ไวกว่าแสง จะเกิดพลังงานบางอย่าง ครูบาอาจารย์สามารถรับรู้ได้ ข้าพเจ้าเองได้แนะนำเพื่อน ให้สวดบทสวดมนต์ที่มีรูปครูบาอาจารย์ และได้บอกให้สวดทุกวัน ดูรูปท่าน นึกถึงท่านไว้ เพื่อนท่านนี้ก็นำไปปฏิบัติตาม ทั้งทั้งที่ไม่เคยเจอครูบาอาจารย์คนนี้เลย ได้ยินแต่เรื่องเล่าเท่านั้น ด้วยจิตที่เป็นสมาธิ ที่เกิดจากการสวดมนต์ และดูรูปท่านอย่างเดียว ก็สามารถสื่อถึงครูบาอาจารย์ในฝันได้ ท่านเมตตามาเตือนบางสิ่งบางอย่าง ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ข้าพเจ้าเชื่อเหลือเกินว่า ฝันแบบนี้ไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญ เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นตรงกับในฝัน ที่ท่านมาเตือนทุกอย่าง บางครั้งท่านอาจไม่จำเป็น ต้องมีวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ก็ได้ หรือเคยไปกราบท่านมาก่อน ขอให้ท่านศรัทธา และนึกถึงครูบาอาจารย์เสมอ ท่านรับรู้ได้ และมาช่วยท่าเรือธรรม จิตของเรานั้นมีพลังงานที่เราเองก็มองไม่เห็น จงมีศรัทธา แล้วปาฏิหาริย์จะเกิดกับท่าน และท่านจะสัมผัสและรับรู้ได้เอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวฤทธิ์ปาฏิหาริย์ ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในอดีตจนถึงปัจจุบัน จะมีลูกศิษย์ลูกหาแบ่งเป็นสองพวก พวกหนึ่งเห็นว่า ควรเน้นการสอนสัจธรรมล้วนๆ อีกพวกหนึ่งเห็นว่า อภินิหารเป็นอุบายอย่างหนึ่ง และยังอ้างสมัยพุทธกาลด้วยว่า บางครั้งพระอรหันต์บางองค์ ยังต้องใช้อิทธิปาฏิหาริย์ เป็นการดึงคนเหมือนกัน อยากกราบเรียนว่า ไม่ทราบว่าหลวงพ่อมีความคิดเห็นอย่างไร ยุคนี้ควรพูดเรื่องนี้ที่สุด คำถามนี้ดีมาก เพราะเวลานี้กำลังเกร่อเหลือเกิน ถ้าปฏิบัติไม่ถูก เสียหลักเมื่อไรก็ไปเลย คือทำให้ตกจากพระศาสนา ตัวเองก็พลัดตกจากพุทธศาสนา พร้อมกันนั้นก็พาให้เกิดผลเสียแก่สังคมส่วนรวม พุทธศาสนาเองก็เสื่อมโทรม ดังนั้นจะต้องมีหลัก เราต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อน เพราะมีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนามาก สำหรับพระพุทธเจ้า เราพูดกันทีหนึ่งแล้วว่า พระองค์เกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมอย่างไร คนสมัยนั้นเขาเชื่อถึงขนาดวัดกันว่า อรหันต์อยู่ที่มีฤทธิปาฏิหาริย์ พระองค์จึงต้องทำลายความเข้าใจผิดของมนุษย์เสียใหม่ ให้เห็นว่ามันไม่ได้อยู่ที่สิ่งนี้ และสิ่งนี้มีปมไม่ดีด้วย พระองค์ทรงใช้ฤทธิ์เพื่อปราบฤทธิ์ แต่พอปราบเสร็จแล้วพระองค์ก็ไม่ใช้อีก หมายความว่า คนไหนที่หลงเรื่องฤทธิ์ พระองค์ก็ปราบด้วยฤทธิ์ ปราบเสร็จ สำหรับคนนั้นก็จบเรื่องฤทธิ์ แล้วเข้าสู่อนุสาสนีปาฏิหาริย์ คำสอนที่เป็นจริง และทำให้เห็นความจริง เมื่อนำไปปฏิบัติก็พบความจริงแห่งความพ้นทุกข์ เป็นที่น่าอัศจรรย์ แสดงความจริงเป็นสัจธรรม ส่งใช้วิธีนี้ นี่คือหลักที่หนึ่ง ที่จะต้องเอามาใช้ ขณะนี้คนกำลังมีค่านิยมสูง ในเรื่องการนิยมอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในทุกที่ เราต้องถือหลักของพระพุทธเจ้า คือการเอาฤทธิ์ปราบฤทธิ์ ไม่ใช่ต้องการยกย่องฤทธิ์ และไม่ต้องการให้คนหลงระเริง และมัวเมาในเรื่องนี้มากขึ้น แต่ในขณะที่เขายังหลงอยู่ เราต้องมีเป้าหมายให้เขาหายหลง แล้วก็หาวิธีว่าชักจูงอย่างไรให้เขาก้าวหน้าไป ในกรณีนี้จะมีหลักการที่ว่า หลักพระพุทธศาสนาต้องการพัฒนาคนให้เจริญงอกงาม ในศีล ในสมาธิ และปัญญา แต่ตอนแรกคนเขายังไม่ได้พัฒนา เขาก็อยู่ของเขาที่จุดยืนของเขา ลุ่มหลงมัวเมาในฤทธิ์หรือหวังผลจากฤทธิ์ เราทำไงจะพาเขาให้ก้าวจากจุดยืนนี้ไป ตอนนี้ก็จะมีปัญหาที่เป็นความละเอียดอ่อน ซึ่งมันก็จะมีความยืดหยุ่นและความแตกต่างเกิดขึ้น ซึ่งขึ้นต่อปัจจัยว่า สำหรับคนที่เขายืนอยู่ เขาอยู่ในสภาพไหนที่จุดใด เราก็จะต้องปฏิบัติให้เหมาะควรกับเหตุปัจจัยของแต่ละคน สำหรับคนหมู่ใหญ่ที่แตกต่างหลากหลาย ทั่วทั้งสังคมนี้ เราไม่สามารถกำหนดเลือกให้เป็นไปอย่างใจ คนจำนวนมากยังไม่แว่วเสียงของธรรมเลย ถ้าคนเหล่านี้จะยอมละเว้นการประพฤติตามอำเภอใจ ไม่เบียดเบียนก่อความเดือดร้อนแก่เพื่อนมนุษย์ และอยู่ให้เป็นปกติสุขได้บ้าง เพราะเชื่อถือและเกรงกลัวต่ออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่าง ก็ยังดีกว่าปล่อยให้เขาล่องลอยเคว้งคว้าง ยังไม่มีหลักอะไรเลย ถ้าเขายังเข้าไม่ถึงสิ่งที่แท้จริง แท้ที่ดีกว่านั้น แม้จะได้แค่นี้ ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเกาะเกี่ยวเหนี่ยวรั้งเสียเลย ข้อสำคัญก็คือ อย่าหยุดจมกันอยู่กับความเชื่อแบบปฐมกัปนั้นเรื่อยไป หรือเอาความศักดิ์สิทธิ์นั้นไปรับใช้สนองกิเลสของเขา หรือใช้ล่อเขาเพื่อหาลาภให้แก่ตัว แทนที่จะใช้เพื่อช่วยให้เขาขยับขึ้นมา เมื่อถึงจุดนี้ก็ต้องพูดถึงปัจจัยที่สอง ปัจจัยที่สองคือผู้สอน ผู้สอนต้องรู้ก่อนว่า หลักพระพุทธศาสนาคืออะไร จะต้องสอนให้เขารู้หลักนั้น ถ้าเป็นผู้สามารถพอ สอนแป๊บเดียว ผู้ฟังก็ก้าวมาถึงจุดที่ต้องการได้เลย ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับฤทธิ์ อย่างพระพุทธเจ้าปกติ ก็ไม่ส่งใช้ฤทธิ์ แต่ใช้วิธีเขี่ยผงในตา สอนทีเดียวเขาก็ข้ามมาอย่างที่พระองค์ต้องการเลย แต่ทีนี้ในกรณีผู้สอนไม่มีความสามารถ หรือมีความสามารถไม่เพียงพอ ก็อาจจะไปสู่จุดที่พูดเมื่อกี้ว่า อาจจะเอาฤทธิ์เป็นสื่อชักจูง คือต้องยอมรับความสามารถของตัวว่า ฉันไม่มีความสามารถอย่างพระพุทธเจ้าเป็นต้น ที่จะสอนได้ขนาดนั้น ไม่สามารถใช้อนุสาสนีปาฏิหาริย์ให้คนถึงความจริงได้ ก็เลยยังต้องอาศัยอันนี้ เป็นสื่อเป็นอุบาย เพื่อจูงคนขึ้นมา แต่ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่า เพื่อดึงเขาก้าวต่อ ไม่ใช่ดึงตัวเข้าไปหมกอยู่กับเขา หรือไปทำให้เขาหลงยิ่งขึ้น หรือตัวเองหลงลาภสักการะ แทนที่จะมุ่งประโยชน์แก่เขา ก็กลายเป็นมุ่งจะไปเอาจากเขา ไปทำกับเขาเพื่อหาผลประโยชน์ให้แก่ตัว แล้วทำให้เขาหลง ก็กลายเป็นการหลอกลวงเขาไป อันนี้เป็นข้อพิจารณาในแง่แรงจูงใจ เอาละ ตกลงจะต้องมีความชัดเจนในเรื่องนี้ คือเรื่องเจตนาที่จะพาเขาเดินก้าวหน้า แต่เพราะความสามารถไม่พอ ก็เลยไปพบเขาที่จุดที่เขายืนอยู่ แล้วก็พาเขาก้าวต่อไป นี่เป็นส่วนที่หนึ่ง คือพูดในแง่แรงจูงใจ หรือเจตนา ในส่วนที่สองจะต้องปฏิบัติให้ถูกหลักการ แง่ที่สองนี่ก็สำคัญมาก ต้องไม่ให้ผิดหลักการสามอย่าง จะต้องรู้ว่า หลักการทั้งสามอย่างเป็นอย่างไร ขอให้เอาหลักการนี้มาพิจารณากัน หลักการที่หนึ่งคือหลักกรรม ตามปกติความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ นี้มีลักษณะทั่วไปก็คือ การหวังผลสำเร็จจากการดลบันดาลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพเจ้า พูดสั้นๆว่าหวังผลจากการดลบันดาล จุดนี้แหละสำคัญที่สุด ตนเองไม่ต้องทำความเพียร ได้แต่รอคอยผลสำเร็จที่เทพเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ ก็นั่งคอยนอนคอย นั่งนอนรอคอยโชค หวังลาภเลื่อนลอย แล้วก็งอมืองอเท้า ไม่ทำ จุดนี้คือจุดตัดสิน จุดตัดสินที่หนึ่งคือหลักกรรม การที่จะเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อภินิหาร จะต้องไม่ให้เสียหลักกรรม หลักกรรมขั้นต้นเป็นหลักความเชื่อ เชื่อในกรรม คือเชื่อในการกระทำ เชื่อในการกระทำ คือเชื่อในหลักเหตุผล ได้แก่ความเป็นไปตามเหตุปัจจัย กรรมก็คือหลักเหตุผลในแง่การกระทำของมนุษย์ว่า ผลที่ต้องการจะสำเร็จด้วยการกระทำ หลักการที่สองในพระพุทธศาสนา คือหลักสิกขา หลักสิกขาคือหลักการฝึกฝนพัฒนาตน พุทธศาสนาสอนให้คนฝึกฝนพัฒนาตนขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ว่าใครก็ต้องศึกษาทั้งนั้น ผู้ยังต้องศึกษาได้แก่อริยบุคคลสาม คือโสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี และอเสขะ ผู้ศึกษาจบสิ้นแล้วคือพระอรหันต์ ถ้าปฏิบัติตามหลักพระพุทธศาสนา ก็ต้องพัฒนาขึ้นไป ไม่ใช่ถอยหลังลงมา พฤติกรรมที่วุ่นวายเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฤทธิเดชปาฏิหาริย์ที่เป็นการพึ่งพาอาศัย ปัจจัยภายนอกนี้ เมื่อเข้ามาศาสนาแล้ว ก็ควรจะต้องเบาบาง ลดน้อยลงไปทุกวันทุกวัน ไม่ใช่นับวันแต่ระบาดดาดดื่น แพร่หลายหนักหนามากขึ้น จิตใจและภูมิปัญญาก็จะต้องเติบโตพัฒนาขึ้นฉันนั้น ถ้าต้องมัวปลอบขวัญกันอยู่ ก็ไม่รู้จักเติบโตเป็นผู้ใหญ่สักที เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงต้องการให้เราพัฒนาขึ้น มีจิตใจและปัญญาที่เติบโตขึ้น จึงไม่ทรงสนับสนุนอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ซึ่งทำให้คนไปฝากความหวัง ไว้กับเครื่องปลอบใจภายนอก หลักการที่สามคือ ความหมายของความศักดิ์สิทธิ์อันนี้ เราจะเห็นได้ชัดพระพุทธศาสนาเกิดขึ้น ในท่ามกลางความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลากหลาย เชื่อเทพเจ้าที่เต็มไปด้วยฤทธิเดชปาฏิหาริย์ ยุ่งอยู่กับเรื่องฤทธิเดชปาฏิหาริย์งมงาย หวังผลสำเร็จจากการดลบันดาลของเทพเจ้า ไม่ต้องคิดทำอะไร อ้อนวอนบวงสรวงบูชายัญไป ไม่ต้องฝึกฝนตนเอง นี่ก็ผิดหลักสองข้อข้างต้น เทพเจ้าที่คนนับถือฤทธิ์มีเดชนั้นคืออย่างไร ก็คือฤทธิ์ที่เกิดจากกิเลส ฤทธิ์แสดงกิเลส โลภะ โทสะ โมหะทั้งนั้นเลย ดังจะเห็นว่าเทพเจ้ามีโทสะแรง มีความโลภ มีราคะรุนแรง แย่งชิงคู่ครองกัน เบียดเบียนทำลายกัน โกรธแค้นกัน ยกทัพไปรบกัน เวลาสร้างเทวรูปขึ้นเป็นอย่างไร จะเห็นว่ามักแสดงความฮึกห้าว โหดเหี้ยมทารุณ หรือแสดงความสามารถที่จะไปทำลายผู้อื่น ต้องทำให้มีมือมากๆ สองมือไม่พอเอาสิบมือ เสียนเดียวไม่พอเอาสิบเสียน ตาเดียวไม่พอเอาหลายตา มีเท้ามีเยอะแล้วยังไม่พอ ต้องเอาอาวุธอีก ต้องมีจักร มีสัง มีคทา มีอะไรต่างๆ อาวุธเยอะแยะ แสดงรูปร่างท่าทางผาดโผนโจทยาน กำลังจะจัดการคนอื่น มีแต่เรื่องกิเลสทั้งนั้น แล้วเรื่องที่เล่ามา ประวัติเทพเจ้ามีแต่วุ่นวายทั้งนั้น คือฤทธิ์จะมาควบมากับกิเลส ความศักดิ์สิทธิ์อยู่กับกิเลส แต่มาในพุทธศาสนา ความหมายของความศักดิ์สิทธิ์ ก็ค่อยน้อมลงมาสู่ธรรม พอมาถึงพระพุทธศาสนา ฤทธิ์ทั้งหมดที่ผสมความโกรธ ความหลง ราคะ โทสะเหล่านั้น จะสู้ฤทธิ์แห่งความบริสุทธิ์ไม่ได้ ความศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดมาสูงสุดที่ความบริสุทธิ์ปัญญา และคุณธรรม เราสร้างพระพุทธรูปขึ้นมา เป็นมนุษย์ธรรมดา นั่งงามสง่าด้วยธรรมะ ไม่ต้องแผงฤทธิ์ สงบเย็น มีเมตตา ยิ้มแย้ม ให้คนมีความอุ่นใจ สบายใจ มีความสุข มีพระปัญญาคุณ มีพระวิสุทธิคุณ และมหากรุณาธิคุณ ตกลงความศักดิ์สิทธิ์ก็โอนมาอยู่ที่ความบริสุทธิ์ คุณธรรม และปัญญา นี่แหละคือความศักดิ์สิทธิ์ที่สูงสุด